สนับสนุนโดย MM88 Royal
สนใจก็ add เลยที่แอดเกมมัน กล่าวสวัสดีมิตรรักแฟนเกมพลพรรคนักปั่นนักลงทุนทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ วันนี้channel เกมมันมาใหม่อยู่กับพี่พลสุรพลคนอยากรวยคนเดิมอีกแล้วนะพี่พลจะพาไปรีวิวเกมไหนนั้น นี่เลยนะอยู่กับค่ายสล็อตของ GTM ของเว็บ MM88 Royal นะเว็บดีการันตีเรื่องรายได้นะจ๊ะ วันนี้ได้เลือกเกมไว้แล้วนี่คือ Super Joker นะ ขณะนี้ผมอยู่กับหน้าเกมของ Super Joker ท่านจะเห็นได้ว่ามันช่างสวยงามซะเหลือเกิน ที่ท่านเห็นอยู่นี้มันคือสล็อต9เส้น บางคนถามว่ามันเป็นยังไงเหรอ สล็อต9เส้นคือการคูณกัน9แบบนั่นเอง นี่คือคุณสมบัติของมันนะ ผมจะ bet 12 บาทนะครับสำหรับวันนี้ทุนของผมจะมี 1,375 บาทกันเลยนะ ผมว่าผม auto ดีกว่านะ สล็อต9เส้นนั้นคือการคูณกัน9แบบนะจ๊ะ9แบบเป็นยังไง คูณเป็นรูปตัว x นะ2เส้น แล้วก็บนกลางล่างกันเลยนะ หน้าซกโจ๊กเกอร์นี้น่าสวยงามเอาบวกมา9บาทแล้วนะสำหรับตอนนี้นะเราก็จะหมุนกันเรื่อยๆนะ respin ไปแล้วตอนนี้บวกขึ้นมานะ24 บาทโอ้รับทรัพย์กันไปนะ หน้าตาของเกมมันก็สวยดีนะมี3ช่องสำหรับการหมุนนะหากใครสนใจนะเอา respin อีกแล้ว รอบนี้บวกไปแล้วกับเท่าไหร่43 บาทนะถือว่าการันตีเยี่ยมไปเลย4 บาทก็มานะเราจะหมุนกันไปเรื่อยๆนะเราจะไม่หยุดยั้งกันนะเอา respin อีกแล้วนะรอบนี้บวกมาเท่าไหร่เท่าไหร่นะผมว่าดีเหมือนกัน72 บาทนะอ๋อข้างบนหมุนอีกแล้ว หมุนเท่าไหร่อ๋อ72คูณ5นะ72คูณ5 72คูณ5เท่าไหร่วะอ๋อนายไปแล้วนะโอ้มันช่างดีซะเหลือเกิน นั่นไงมัน ผมเห็นแล้วนี่คือเงินนะ200 กว่า288ไอ้ยะดีจังเลยมาแล้วนะ ผมจะหมุนกันต่อไป จะไม่หยุดยั้งนะ เราจะหมุนกันไป เราจะทำกำไรกันไปนะ กับเกมนี้เลย Super Joker เอาหมุนกันต่อด้วยการกด auto ไป เป็นยังไง รอบนี้ยังอยู่นะ แต่กำไรเราก็มาแล้วบวก 60 บาทไป จังหวะนี้นะ เยี่ยมไปเลยนะ จะหมุนกันต่อนะ ดูซิว่าจะโดดหรือจะดับนะ โอ้รอบนี้บวกมาแล้วไอ้นะไหนไปอีกแล้ว จังหวะนี้นั่นไงมัน ให้ตายเถอะแม่สาวน้อย <laughs> โอเคนะรอบนี้ได้เท่าไหร่ว่ากันมา187 บาทนะโอ้ขึ้นมา 1,700 แล้วปะโถเยี่ยมไปเลยนะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่บวกไปอีกเท่าไหร่14 บาทอ๋อถือว่า mission complete กันเลยนะหากใครสนใจก็ add มาเลยที่แอดเกมมันนะครับผมนะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้นั้น สวัสดีครับ